สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิมลพันธ์ชอบสราน เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่2มหาวิทยาลัยเนชั่นค่ะ วันนี้นะคะจะมาซักประวัติการเจ็บป่วยเบื้องต้นเพื่อวินิจฉัยโรคค่ะ ผู้ป่วยชื่ออะไรคะ
แพรวนภา ธนทรงวุฒิค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 19 ค่ะ
ค่ะ เป็นอะไรมาคะ
ปวดท้องค่ะ ปวดท้องตรงท้องน้อยอะค่ะ
ค่ะ เริ่มมีอาการตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
2-3 วันที่แล้วค่ะ
ค่ะ บริเวณ คือปวดบริเวณไหนคะ คือมีลักษณะอย่างไร
บริเวณท้องน้อยค่ะ แบบปวดแสบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีความปวดระดับไหนคะ คือถ้าเป็น0ถึง3คือน้อย4ถึง6คือปานกลาง8ถึง10 7ถึง10คือปวดมาก
น่าจะประมาณระดับ 10 เลยอะค่ะ
ๆค่ะ แล้วปฏิบัติตัวยังไงคะเมื่อเจ็บป่วยค่ะ
ค่ะ ก็แบบ หายามาทานน่ะค่ะ
ค่ะ ยาที่ใช้ประจำค่ะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยดูแลตัวเองอย่างไรคะเมื่ออยู่บ้าน เอ๊ย
ก็หายามาทานนะคะ
ค่ะ แล้วมีความรู้เกี่ยวกับโรคนี้การเจ็บป่วยในครั้งนี้ไหม
ค่ะ ก็แบบคาดว่าน่าจะเป็น อาจจะเป็นแบบท่อปัสสาวะอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมีการปวด ปวดร้าวไปถึงช่องคลอดอะค่ะ
ค่ะ แล้วความคาดหวังในครั้งนี้คือยังไงคะ แบบ
ก็อยากให้หายเร็วๆอะค่ะ
ให้หายไหม
เพราะมันทรมานค่ะ
ค่ะ แล้วกินเหล้าสูบบุหรี่ไหม
ไม่ค่ะ
ค่ะ แล้วอาหารที่ชอบประเภทมีประเภทไหนคะ
ก็คือชอบแบบรสจัดๆอะค่ะ
ค่ะ แล้วทานอาหารวันละกี่มื้อคะ
3 มื้อค่ะ
ค่ะ อาหารที่ไม่ชอบเหรอคะ
ไม่มีค่ะ ทานได้ทุกประเภทค่ะ
ค่ะ แล้วทานอาหารเสริมไหม
ไม่ค่ะ
มีปัญหาการกินเช่น กลืนแล้วก็มีการย่อยไหม
ไม่มีค่ะ ทุกอย่างปกติค่ะ
ค่ะ ดื่มน้ำวันละกี่แก้วคะ
4-6 แก้วอะค่ะ
ค่ะ แล้วการขับถ่ายเนี่ยคือกี่ครั้งต่อวันคะ
บางครั้งก็ 4 เอ๊ย 3-4 ครั้งอะค่ะ
แล้วปัสสาวะคือมีการปกติไหมคือมีแบบอักเสบไหม
มีค่ะ
แสบคา
แบบ มีความแสบขาดปัสสาวะน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีแล้วเวลาว่างคือชอบทำอะไรคะ
ก็ ดูทีวีแล้วก็ฟังเพลงอะค่ะ
แล้วออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาไหมคะ
ออกค่ะ เป็นคนชอบออกกำลังกายค่ะ เช่นวิ่งแล้วก็เล่นกีฬาอย่างอื่นนี้อะค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ครั้งอะค่ะ
ค่ะ แล้วมีประจำเดือนมาปกติไหมคะ แบบมีอาการเช่นตกขาวไหมคะ
ก็แบบมีตกขาวบ้างค่ะ แล้วก็เวลาเป็นประจำเดือนนี้ชอบปวดท้องอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็คือนอนวันละกี่ชั่วโมงคะ ตั้งแต่เวลาไหนคะ
นอน 5-6 ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้าอะค่ะ
ค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไหมคะ แบบนอนไม่หลับค่ะ
ก็มีบ้างค่ะ เวลาเครียดๆเงี้ยค่ะจะชอบนอนไม่หลับอะค่ะ
ค่ะ มีความเครียดอะไรไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะบางเรื่องอะค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาเครียดจะทำยังไงคะ ให้มีอาการบรรเทาน้อยลงค่ะ
ฟังเพลงเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ท่านมีความเชื่อถือในศาสนาไหมคะ
มีค่ะที่แบบเวลาไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะไม่สบายใจก็จะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการตอบคำถามครั้งนี้ ดิฉันจะรวบรวมข้อมูล และตรวจร่างกายเพิ่มเติมเพื่อวินิจฉัยโรคในลำดับต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ